สวัสดีครับ มินามีเรื่องเล่าวันนี้ จะขอเล่าเรื่องสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตอนที่1นะครับ วันที่ 28 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มีพิธีถวายสักการะ ณ พระบรมราชานุสาวรีย์ที่วงเวียนใหญ่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2497 มาจนถึงปัจจุบันนี้ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือที่รู้จักกันในนามสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี พระนามของพระองค์เมื่อครองราชย์ตามพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา ทรงมีพระนามว่า สมเด็จพระบรมราชาที่สี่ ปวงชนชาวไทยนิยมเรียกพระนามของพระองค์ว่าพระเจ้าตากหรือขุนหลวงตาก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จพระราชสมภพในปีพุทธศักราช 2277 บิดาชื่อไหฮอง เป็นชาวไทยเชื้อสายจีน มาจากมณฑลกวางตุ้ง บิดาของพระองค์รับราชการเป็นขุนพัฒนายอากรบ่อนเบี้ย มารดาของพระองค์ชื่อนกเอี้ยง เป็นคนไทย ต่อมาพระยาจักรีสมุหนายก ได้รับเลี้ยงเด็กชายศิลป์เป็นบุตรบุญธรรม โดยตั้งชื่อว่าศิลป์ เมื่อเติบใหญ่นายศิลป์ได้เรียนในสำนักพระอาจารย์ทองดีมหาเถระ ณ วัดโกษาวาส หลังจากนั้น พระยาจักรีสมุหนายกได้นำเด็กชายศิลป์เข้าไปถวายตัวเป็นมหาดเล็ก ในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นายศิลป์ เป็นมหาดเล็กทำราชการอยู่กับ หลวงศักดิ์นายเวรหมุด ซึ่งเป็นบุตรของพญาจักรีสมุหนายก ดังนั้นนายศิลป์กับหลวงศักดิ์นายเวรหมุดจึงรู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดี คุณสมบัติที่สำคัญอีกประการหนึ่งของนายศิลป์คือ พูดได้หลายภาษา กล่าวกันว่านายศิลป์มีความขยันหมั่นเพียรและสนใจศึกษาหาความรู้ตลอดเวลา เขาขอเรียนรู้จากผู้รู้ต่างๆ จนสามารถพูดได้ทั้งภาษาแขก จีน และก็ยวน เมื่อนายศิลป์อายุได้ 23 ปี เจ้าพระยาจักรีได้จัดการอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ วัดโกษาวาสของพระอาจารย์ทองดีมหาเถระ พระศิลป์บวชได้3 พรรษา ได้ศึกษาคัมภีร์พระไตรปิฎกอย่างลึกซึ้ง เมื่อสึกออกมาแล้ว นายสินได้กลับเข้ารับราชการเป็นมหาดเล็กที่กรุงศรีอยุธยา ต่อมาสมเด็จพระเจ้าเอกทัต หรือสมเด็จพระบรมราชาที่3พระที่นั่งสุริยามรินทร์ขึ้นครองราชย์ นายสินได้เป็นข้าหลวงเชิญท้องตราพระราชสีห์ขึ้นไปชำระความทางหัวเมืองเหนือ ได้ราชการดีมีความดีความชอบ ต่อมาตำแหน่งหลวงยกกระบัตรเมืองตากว่างลง สมเด็จพระเจ้าเอกทัตจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นายสินมหาดเล็กเป็นหลวงยกกระบัตรเมืองตากช่วยราชการที่เมืองตาก ต่อมาไม่นานพญาตากคนเดิมได้ถึงแก่กรรมลง หลวงยกกระบัตรเมืองตากสิน ได้มีใบบอกมายังกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระเจ้าเอกทัตจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเลื่อนหลวงยกกระบัตรสินให้เป็นพญาตากสินครองเมืองตาก ซึ่งในเวลานั้นเมืองตากเป็นเมืองชั้นตรีขึ้นตรงต่อเมืองกำแพงเพชร โปรดติดตามต่อนะครับ